10มาช่องหนึ่งนี้ เจมาสวย10แต่งงี้ดิไอ้เหี้ย 7,000 กว่า ไอ้ชิบหายโคตรโหดฮะ super mega win แน่นอน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ไม่แนะนำให้เลียนแบบ หรือทำตามนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7899 Channel นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Caishen Wins เช่นเคยนะฮะทุน500 บาทนะฮะ ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> คิดถึงกันไม่เอ่ยพอดีช่วงนี้บอลเตะฮะไม่ค่อยมีเวลาได้กดฮะ บวกกับการที่เราเสียไปเยอะฮะ มาผมเริ่มที่มาละ10 บาทนะฮะทำคลิปให้คนดู ผมเสียไปหลายแสนเลยช่วงนี้ช่วงหลังเนี่ย ไม่รู้เป็นไรนะฮะช่วงนี้เดือนนี้โอ้โหเสียเยอะเลย มาเริ่มกันเลย ไม้10 บาทฮะไม้แรกยังไม่เข้านะฮะไม้ต่อไป ก็ยังไม่เข้าเช่นเคยนะฮะต้องไปเรื่อยๆมา K สวย Q สวยนะฮะเปลี่ยนเป็น Q นะฮะไม่ใช่ A เล็กนะฮะเพราะว่ามีคนดูมาคอมเมนต์นะว่าไม่ใช่ A เล็กนะฮะเป็น Q นะฮะ ผมก็เรียก Q มาซะนานเลยขอบคุณมากนะฮะที่คอมเมนต์มา สำหรับคนดูนะฮะ เกมใหม่ที่คนดูถามถึงนี่มันเกมอะไรนะฮะเดี๋ยวผมทำให้นะแต่ว่าขอช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำนะฮะ ช่วงนี้คือกดแต่บอลกดแต่บอลอย่างเดียวเลยคู่ละหมื่นสองหมื่นคู่ละหมื่นสองหมื่นนะฮะไม่ค่อยได้ทำคลิปให้คน ดูเลยนะฮะช่วงนี้ ต่อเลย คุยแต่เรื่องบอลนะฮะไม่ได้คุยเรื่อง เกมสล็อตกันเลย Caishen Wins แตกเหมือนเดิมหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมไม่ค่อยได้เล่นเลย กดแต่บอลเลยช่วงนี้7 บาท เนี่ยมันกดได้น้อยอ่ะ บอลกดคู่เดียวคู่เดียวเข้าเลยไง มาคิง เจมาด้วย4 บาทโอ้โห10มาดิหวายมาละแตก17 บาทโอ้โห กำไร7 บาทฮะ โอ้โห กดบอลนี่กว่ามั้งอย่างงี้ <laughs> หากลับไปกดบอลมีความสุขกว่านะฮะได้ลุ้นบอลได้อะไรด้วย ได้ดูไหมฮะเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ฮะโอ้โห วิ่งแม่งยังกะอันนี้เลย <laughs> เร็วเหนือนรกนะฮะเอ็มบัปเป้ ป่าไม่มาเจมาก็ยังดีป่ามาช่องนึง ก็ยังไม่เข้านะ ไปกดกันไปต่อเลยฮะยาวๆไม่ได้ทำคลิปนานต้องขอโทษคุณผู้ชมทางลาวด้วยนะฮะเขาเหมือนเขาชอบดู แต่ผมก็ทำเรื่อยๆนะฮะต้องขอโทษด้วยว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะ เพราะก็เหมือนไม่ค่อยมีคนดูไง ผมก็เลยไม่ค่อยทำช่วงนี้มีคนดูผมก็เลยมาทำนะฮะ ไป333 บาทนะฮะ เจ เจก็ยังไม่มานะฮะ โอ้โห ใครอยากได้ทีเด็ดนะทักมาได้นะฮะหลังไมค์ใครอยากได้บอลเด็ดๆทักมาสวย34 บาท อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะทำคลิปให้คุณผู้ชมดูว่ามันจะได้หรือไม่ได้แต่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่102 บาทนะฮะ พอผมกดทีก็กดบอลทีละหมื่นทีละหมื่นผมเลยไม่ค่อยตกใจไงพวกนี้ มาได้ทุน500ละ โอเค516 บาท กำไรนิดหน่อยนะ ไม้เดียวได้73 บาทโอ้โหเจ ก็ยังแตกน้อยอยู่นะช่วงนี้ ใครได้บอลคู่ไหนอะ ทักคอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะผมอยากรู้มากเลยเดี๋ยวกด future ไปก่อน มาชัวร์ละ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะอยากได้บอลแบบคู่แจ่มๆซะหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยอยากได้ สวยงามไป หมดก็ให้มันหมดไป รีบละรีบละรีบไปหากดบอลนะฮะช่วงนี้ยูโรกำลังมานะฮะ บอลกำลังเตะเลยเนี่ยผมกดตอน5 ทุ่มนะฮะ กำลังมันเลยช่วงนี้ คูณ10แล้วนะครับ โอ้โหคูณ12ไป ต่อกันเลยคูณ16แล้วกัน free spin คูณ16โอเค ไปต่อ คูณ18ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ คูณ20ก็ต้องมาต่อนะฮะ โอเคสวยงาม ข้างล่างหมุนสักที2ทีแล้วกัน มาคูณ14คูณ20ไปเลยดีกว่ามั้ง ไปต่อกันยาวๆนะฮะคุณผู้ชม รับชมรับฟังกันได้เลยมาอีกไม้สุดท้าย มันต้องมาชัวร์อยู่แล้วแหละจังหวะนี้โอ้โหนิดเดียวขนาดนี้ คอมเมนต์มานะใครอยากได้คู่เด็ดๆอ่ะบอลอ่ะ อันนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ผมหมุนให้คนดูดูเฉย มาต่อกันเลย17 ครั้ง16 ครั้งนะฮะ มา140 บาทโอเคพอได้เงินไปกดบอลต่อนะ เจมาโอเค180 60 บาทเคมา สวยงาม380โอ้ mega win แล้วมั้งเนี่ย โอเครางวัลก้อน super mega win โอ้โห พากผิดพลาดถูกขออภัยด้วยนะฮะเพราะผมพากไม่เก่งไงแต่ชอบเล่นให้คนดูนะฮะ เล่นให้คนดูฮะไม่ต้องไปทำตามฮะเล่นให้ชมเฉย มาต่อกันเลย โอ้โหฉิงไม่มาช่อง3นะฮะถ้ามาโอ้โหแจ่มมากเลยจังหวะนี้ 10โอ้โหไม่มาช่อง2ไว้สัตว์เอ้ย770 บาทอยู่เลยเนี่ย โอเค100 บาท เหลือ7ครั้งนะฮะมาเริ่มกันต่อเอ้ย อะไรวะเนี่ย80 บาท80 บาทมาทำไมไม่มาหนัก โอ้โห100นะฮะเหลือ5ครั้งโอ้โหคูณ20แล้วเนี่ยเฮ้ยได้แค่นี้เองเหรอวะ โอ้โห970เองเหรอ <laughs> เกินไปหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ย โอ้โห ก็ยังน้อยอยู่นะ <laughs> ถือว่าน้อยนะได้แค่1,000 กว่าเองอะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย250ได้1,200 กว่าเอง กำไรมา500 กว่าบาทเองนะแต่ว่าความจริงมันก็ได้เยอะแหละแต่คือผมเล่นน้อยไงทุนน้อยถ้างบสัก10,000ผมคงจะได้เป็นแสนเป็นล้านแล้วมั้ง โอเค 1,250 บาทนะฮะ ไป ต่อกันไปเลย ยาวๆนะยาวๆอยากดูเกมอะไรฮะเกมใหม่คุณผู้ชมท่านใหม่ลองคอมเมนต์มานะว่าอยากดู อะไรมาคูณ30ไปแล้วกัน มันมีเกมอะไรบ้างผมไม่ค่อยได้ติดตามไงผมก็กดเล่นเล่นเล่นแล้วก็ลงคลิปเดียวไคเชมันเป็นเกมที่หากินผมไงผมเลยลงแต่ไคเช สวย177 บาทนะไม้นี้ไม้เดียวโอเคไป ต่อกันยาวๆเลยฮะ ชิงไม่มาช่อง3เลยว้า ถ้ามานี่แจ่มเลยนะฮะ อี โอ้โหเจมาสวย แต่ก็แตกน้อยอยู่ดี13 บาท กดบอลไม้เดียวได้ละหมื่นสองหมื่นโอ้โหดีกว่านี้เยอะ คำนวณไว้นะอิตาลีจะเป็นแชมป์นะ ไม่ได้เชียร์นะแต่มันเล่นดีเหลือเกินอิตาลีนี่ ทีมที่อะไรแม่ง ไม่เสียประตู ในยูโรรอบแรกนะฮะอันนี้กำลังเข้ารอบ2แล้วสนุกมากเลย บอล เฮ้ย เรามาเล่นเกมสล็อตนะเว้ยไม่ได้ดูบอลโอ้อะไรเนี่ย ช่วงนี้ติดบอลไงเลยไม่ได้มาทำคลิปให้คนดูดูสักที144 บาท หมายเดียวนะฮะ คิงไม่มาช่อง3อีกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย10เฮ้ย มาหน่อยดิเอ้ยไอ้เหี้ยรีบไปดูบอลเนี่ย เอ้ย กะทำแป๊บเดียวรอดูบอลนะฮะจังหวะนี้ จะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่นะฮะ หมดก็หมดไปผมไม่ว่าอะไร เล่นไปขำๆนะ ถ้าได้กดบอลก็กดต่อ มา ต่อกันเลย ประทัดมาช่องหนึ่ง10มา สวยเคมาชัวร์ละจังหวะนี้ประทัดมาด้วย สวย มาดิแค่ประทัดมาช่องหนึ่งอ่ะ โอ้โหแตกมันไหวเฮียบอลก็มันแตกก็มันว่ะ144 500กว่าบาทละ โอเค พอได้ฮะพอได้จังหวะนี้ ไปประทัดไม่มาโอ้โห เกินไปเกินไปคิงมา โอ้โหเหงาหงอยเหงาหงอยเศร้าส้อยนะฮะจังหวะนี้ คิง36 บาท มา18 บาทเป็น54 บาทนะ โอ้โหประทัด27 บาท โอเค123 บาท กำไร 2-3 เท่านะฮะ4 เท่า โอเคไปต่อ ยังอีกยังอีก รออะไรล่ะครับรออะไร โอ้โหกระตุกอีกไอสัตว์เอ้ย ดูมันไปด้วยอันนี้ด้วยกดกระตุกใช่ไหม10ก็ยังไม่มาคิวก็ยังไม่มา พูด A มาตลอดเลยนะเนี่ย A เล็กที่อะไรมันก็คิวของเขาจริงๆแหละโอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จะพากแม่งก็เสือกพากโง่อีกใช่ไหมคนดู <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะที่พากผิดพากอะไรไปหน่อยขออภัยมาณที่นี้ด้วยผมก็จะพยายามปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นนะฮะ จะได้ไม่ได้ โอ้โหประทัดไม่มา เอ้ยนานเกินไปแล้วนะเนี่ย10 กว่านาทีแล้วเนี่ย จะได้หรือจะเสียนี่มันจะได้จะอะไรก็สักอย่างเถอะเว้ย กด scatter แม่งเลยสัตว์ ชักช้า เฮ้ย โอ้โห ชิงมาช่องหนึ่ง ต้องมาโอ้โหกระตุกอีก ไม่ได้เล่นนานกระตุกแล้วฮะชัยเช โอ้โหประทัดมาสวยงาม คิวมาโอ้ยคิวไม่มานะ กันเราก็พูดแต่เอเล็กอ่ะ คิงมาโอเค42 บาทมาแล้วสวยงาม มาดิ scatter โหกระตุกอีกสัตว์ แม่งเอ้ย10มาชัวร์ๆนะจังหวะนี้ โอเค มาไม่เข้าอย่างน้อยก็คิงมาเหอะช่อง3โอ้โห มา ลุ้นอีกรอบครับลุ้นอีกรอบว่าไงจังหวะนี้มาไหมมาไหม โอ้โหไอเย็ดเคมึงเกินไป คิวมาก่อนช่องหนึ่ง โอ้โหเกินไป 4-5 ทีอะไม่เข้าสักครั้งอะ โอ้โห scatter มึงเกินไปเปล่าฮัลโหล10ป่า โอเคแปะ สวยงามแปะ แปะนอนหงายเข้ายังวะเนี่ยแปะนอนหงายยังไม่เข้าสักรอบเลยนะโอเคปลามาสวย แปะนอนหงายยังไม่เข้าเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย ชักช้าจังวะ104 1,500แล้วนะฮะ ทุนแล้ว500กว่าบาทนะ มา46 94 บาทแล้วโอเค ไปต่อเลย โอ้โห10ไม่มาช่อง2ฮะถ้า10มาช่อง2ก็จำเลย ไอ้เหี้ยมันก็แตกดีอยู่นะเนี่ยช่วง5 ทุ่มอะ แต่ไม่รู้ว่าคนดูดูยังไงกันนะ มันมีคนกดได้อยู่นะมันคอมเมนต์ไปอะแต่มันก็มีคนกดเสียแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะเกมพวกนี้มัน เล่นไปมันก็มีปัญหา เดี๋ยวแม่งเสียก็งอแงกันอีกว่าผมชวนนี่ ขึ้นเป็น50 บาทแล้วกัน ไป ต่อกันยาวๆเลยฮะ วันนี้พอดีบอลเตะ แต่ก็เริ่มเหนื่อยนะอยากไปดูบอลไว้เฮียใจหนึ่งก็ไลฟ์สดใจหนึ่งก็อยากดูบอลไอชิบหาย มาโอเควายมาละชิงมาละโอ้โหแตก410 บาท โอ้โห มา70 บาท492 บาทนะฮะจังหวะนี้เป็น 1,814 บาทนะฮะไปต่อเลย คิงไม่มาช่อง2คิงไม่มาถ้ามาแล้วแจ่มเลยนะมึงไอสัตว์ เอ้ย เนี่ยถามตั้งนานไอ้แปะไม่มาสักทีชิบหาย ก็แค่นั้นเองอะไรของมึงวะเนี่ย โอเคปามา โอเค 1,964 บาท 1,914 โอเค 1,800 เอ้ย 2,000 แล้วเว้ย โอเคแตกหนักเลย มาดิ กบมาด้วยโอเค260 บาทนะมานี่ โอเคไปกันต่อเลยฮะ มันกระตุกกระตุกไงไม่รู้วะคนดูไม่รู้เหมือนกันนะเป็นไรวะ ไม่ได้มาเล่นนานนะกดแต่บอลกดแต่บอลในช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าอะไรช้าหน่อยนะผมขอโทษจริงเพราะ ช่วงนี้ดูบอลจริงอะดูบอลดึกอะ ทีละ5 ทุ่มทีละตี 2อะโอ้ดึกจริง กดไว้ไงก็ต้องดูไง ไป ต่อเลย 1,747 โอ้โห ยังอีก ก็ยังนะฮะ โอเค5 บาท คิงมาสวยงามคิงโอ้โหสวยงามมาดิ90 บาทนะฮะจังหวะนี้ ว่ายังไง300ไป400กว่าบาทละ โอเค 2,034 บาทนะวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยจะขึ้นจะอะไรก็สักอย่างเนี่ยมึงอะไอ้ชิบหาย โอ้ อะไรครับเนี่ย มาดิ ก็ยังนะฮะ ยังไม่เข้าเช่นเคย มาเจมาสวยงาม โอเค สงสัยจะได้ไปดูบอลแล้วล่ะครับ ไป เลื่อนไปที่20 บาทกดฟิวเจอร์แม่งเลย1,000มา ไม้สุดท้ายแล้วกัน ให้คนดูชมนะฮะ จะได้จะเสียก็ชม เอา ไป มาเลยมาเลย สวย มาดิ ขอหนักๆแบบจุดจำหน่อยสิ โอเค ไปกันต่อเลยฮะ โอเค คูณ14นะฮะ ไป เริ่มเลยดีกว่า รีบดูบอล จะเข้าจะอะไรก็ช่างมัน ไม้แรก เหลือคูณ8เหลือ7ครับ สปิน เหลือ6ครับ จังหวะนี้ โอ้โห เหลือ5เกลือแล้วมั้งเนี่ย เท่าทุนแล้วมั้งเนี่ย พอแล้วนะ ไม้นี้คงเป็นไม้สุดท้ายผมนะ พอแล้วมาแล้ว โอเค154ได้หรือเสียเนี่ย2โอ้โห10มาช่องหนึ่งดิ เจมาสวย10แต่งงี้ดิไอ้เหี้ย 7,000 กว่า ไอ้ชิบหาย โคตรโหดฮะ super mega win แน่นอนเลยโอเค รางวัลก้อนโตฮะ ระดับซุปเปอร์ฮะ กล่าวผิดไปนิดนึง โอเค ได้เงินไปกดบอลละ พอได้อยู่ได้อยู่นะ โอเค 2ไม้สุดท้ายแม่งแตกแม่ง โอ้โห ไอ้เหี้ย มาดิ ไม้สุดท้ายละ โอเค เท่าไหร่เดี๋ยว 8,000 เท่าไหร่ 8,260 บาทนะฮะ โอเค งั้นผมไปดูบอลกันนะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูบอลเสร็จ เดี๋ยวช่วงหลังเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ใหม่นะ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ